ครับผม พอกับผมอีกแล้วครับผม ทางสไตล์อีสานบ้านทุ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ป้าเบิ่งพอเพิ่น คัดใส่ปลาดุกนะครับ เป็นปลาดุกพันธุ์ พันธุ์หยังอะปลานี่
โอ้ยท่าน
บิ๊กอุยบ่
รัสเซีย
รัสเซียอ๋อนี่ครับ เลี้ยงไว้สองบ่อนะครับ เพิ่น แยกคัดใส่ไปนำเลยนะครับ นี่ครับผม เลี้ยง เป็นบ่อซีเมนต์นะครับ ซึ่ง เลี้ยงไว้กินแหน่ขายน้ำนี่แหละ นะครับ เบิ่งครับ จักเดือนแล้วปลานี่
ประมาณสองเดือนแล้ว
นี่ครับสองเดือน ใส่สองเดือนครับเป็น รัสเซียครับ นี่ครับ ทำร่วมจะพันเลยนี่บอล
กลัว
นี่ครับบอหนึ่งพันกว่า นะครับเนาะ แย่งไปกิน มีคนซื้อก็ขาย นะครับ บ่มีกับเขากะเอานี่ละครับขึ้นจากบ่อนี่ละ เอ้ย นี่ครับ ถ้ามีก็ถ้ามีปิ้งได้ส่วน นี่ครับ นี่ครับเพิ่นสิย้ายมา มาบ่อนี่นะครับ คัดใส่ใส่มันใส่ตัวใหญ่ เปิดเอาไว้บ่อนี่นะครับเพราะว่า ตอนปล่อยเนี่ยมันเป็น ขนาดเดียวกันนะครับตัวเล็กๆบาดเมื่อเมื่อถึงปกติมันแยกทุกสองเดือนนะครับเออทุกเดือนนะ ต้องคัดใส่นี่เพิ่นบ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยนี่สองเดือนแล้วว่าซั่น เห็น เห็นใส่มันแตกต่างกันนะครับ ต้องแยกตัวตัวใหญ่ออกจากตัวน้อยนะครับก็ฉันสีบ่ทัน กินอาหารบ่ทันตัวใหญ่ นะครับ มันสิเป็นกระแด่งไป นี่ครับ ผมใส่พอดีเลยครับคัดใส่ นี่ครับตัวน้อยก็มีเลยครับ บ่ทันหมูเลย ตัวน้อย นะครับ บ่ขี้ดื้อแย่งกินจะใหญ่บ่ทันหมูนะครับ ฉะนั้นเราต้องแยกพวกตัวใหญ่นี่ออกนะครับ เพื่อให้ตัวน้อยเพิ่น มีโอกาสกินอาหารนะครับ คัดใส่เข้าไป นี่คือเราคัดใส่นะครับ นี่ใส่ตัวใหญ่แน่ นี่ครับผม ใส่อุปกรณ์ ในครัวเรือนนะครับ ที่ตักขยะนี่แหละตักขยะ โอ้ตัวนี้ ตัดใส่ อ่า นี่ครับ นี่ครับ หน่อยแห้งครับ แตกต่างกันแห้ง ครับ ต้องเอาตัวใหญ่ออก นะครับให้เป็นมี ยากินท่านเขานะครับแต่มีตัวใหญ่ก็เจ็ดตัวใหญ่เบิดนะครับคุณละตัวใหญ่อิ่มคุณละครับ จังสีได้ตัวหน่อยจังสีได้กิน นี่ไง เอาเอาไปไว้มองใหญ่ๆคือกัน ตัวหน่อยกัน เอาไว้อยู่มองน้อยๆ เอามาแยก ที่ไว้นะครับ ย้าย ย้ายที่ใหม่ อ่า ตัวใหญ่ๆต้องอยู่กับตัวใหญ่ๆ จังขั้นกันนะครับ มันจะเป็น ใส่ไงบอนี้นะครับเป็นใส่ไงขึ้นมาอีก ครับผม ครับผม หลังจากขัด มาระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ อาจจะพอแล้วครับ แยกคัดใส่ที่มีความแตกต่าง ใส่ออก นะครับกันเหลือกับ
แม่น
สมดุล นะครับใกล้เคียงกันแล้ว นี่ครับ นี่บอ ที่คัดใส่มาเมื่อกี้นะครับ คัดใส่คัดขนาดมาเมื่อกี้เป็น ขนาดใหญ่ขึ้นมาแน่นะครับ ครับผม นี่ก็ขัดใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ สองบอนะครับ นี่บอ ตัวหน่อยที่นี่ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาแน่ นะครับ โอ้ ขั้นตอนต่อไปก็ เปิดน้ำครับ ครับเดี๋ยวให้เบิ้ง ใส่ที่ขัดออกมาแล้วนะครับ นะครับ ตัว ใส่ปลาเค็ม พอพอ พอปิ่งเลยละ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูครับเฮ้ย เล่นขี้ต้มขนาด นะครับ นี่ครับใจใหญ่ นะครับ ครับผม ใส่มาแล้ว ต่อไป พ่อมันก็ไปเปิดน้ำนะครับ เป็นน้ำบ่อ ไปเปิดปั๊มน้ำเปิดใบ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันนะครับ ครับผมน้ำเริ่มมาแล้วครับ น้ำเริ่มมาแล้ว นะครับ เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเบิ่งปลาเพิ่นเจอน้ำนะครับเจอน้ำไหม ที่หาวจังได นี่ครับผม น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว โอ้ นี่ครับเป็นการ เปลี่ยนถ่ายน้ำไปในโตนะครับ เติมน้ำใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวน้ำกันมานะครับ นี่คือกันครับผม จะเริ่มมาแล้ว เบิ่งครับเพิ่น ถือน้ำไหมครับเบิ่งหาวขนาดครับพี่น้อง อยู่ลอยมาแล้ว ดิ้ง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 แล้ว ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ จะขอพ่อสำนีก่อนนะครับผม จะจบที่การให้น้ำนะครับเติมน้ำขอบอ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับกับสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ จะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ